ไหนไหนไหนมาดูกัน โอ้โห ดูสิ สวยจังเลย สุดยอด ฟันใหญ่มากๆอ่ะ นักล่าตัวจริง งั้นก็มาเล่นกันเถอะ ฮ่าเท่มากเลยอ่ะ ไม่รู้สิ มาดูของฉันดีกว่า ไหนไหนมาดูกัน อืมกลิ่นหอมๆน่ากินน่ะ งั้นก็ต้องลองซะแล้วอ้ำอืม อร่อยจัง มันกินได้จริงๆอ่ะ ถูกใจเลย และข้างในก็มีลูกกวาดด้วย ฉันนี่โชคดีสุดๆ เอามันออกมาให้หมดเลย ว้าว ลูกกวาดเยอะแยะมากมาย ทีนี้ก็ฉันจะกินให้หมด ตักขึ้นมา อาปากกว้างๆโห นี่สิสวนจริงๆ ขนมโปรดของฉันเลยอะ มีความสุขจัง ฉันสามารถกินแบบนี้ได้ตลอดชีวิต โอ้โห โชคดี ฉันก็อยากกินของอร่อยๆ อยากลองบ้างจัง อืม ฟินมาก โอ้โห ชิ้นใหญ่ด้วย ไอ้รองเท้าช็อกโกแลตนี่นะ สุดยอดเลย แบ่งให้เพื่อนบ้างได้ไหมอะ ถอยไปเลย โหย ใจร้าย อ๋อ แล้วฉลามของฉันกินได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่อะ มันมีชีวิตนะ อะไรกัน สัตว์ประหลาด ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ไม่มีที่หนีแล้ว มีน้ำอยู่ข้างหน้า นี่ฉันต้องว่ายน้ำไปจริงๆเหรอ มันตามมาแล้ว วิ่งเร็วจังเลย หนีแล้ว มันกำลังตามมา ตามมาติดๆแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันตามที่ซ่อนแล้ว เฮ้ย น่าจะรอดแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย ช่วยด้วย สัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลย ทำยังไงดีเล่า มีตั้งหลายตัว เฮ้ย รอดแล้วมั้ง ค่อยยังชั่วหน่อย แล้วนี่มันอะไรกัน อ้อพระเจ้าช่วย ตัวเบ้อเริ่มเลย เออเมดิซ่าตั้งสติหน่อยสิเกิดอะไรขึ้น ฮะ ฉันฝันไปเหรอ พระเจ้า น่ากลัว เอาไปเลย เป็นอะไรของเธออะเท่ดีออก ระวังฉลาม ออกไป ว้าว แก้วใบใหญ่เวอร์แล้วข้างในมีอะไรอะกาแฟงั้นเหรอ โอ้โห น่ากิน โอ้โห ของฉันเป็นช็อกโกแลตนี่นะ ต้องลอง อืม กินไม่ค่อยสะดวกเลยอะ แต่ว่าฉันมีไอเดียแล้ว งั้นเราต้องทุบมัน โหดูสิข้างในมีอะไร อร่อยจังเลย งั้นก็ใช้หลอดดีกว่า อืม มันอร่อยจริงๆนะ ฉันสามารถดื่มได้นานๆเลย แต่แบบเนี้ยดื่มได้เร็วกว่า สุดยอด เอ้า มันหักอะ แต่ว่ามันกินได้ไม่เป็นไร ดีจัง เรียบร้อย ทีนี้ก็มาต่อกันที่ถ้วยเลย อืม อร่อยและหวาน สุดยอด ดียิ่งกว่าที่คิดที่ฝันไว้ อืม น่ากินน่ะ ถึงตาเธอแล้ว ใช่เลย ฉันชอบกาแฟมากๆ ว้าว นี่มันครีมนี่นะ ต้องลอง สุดยอด เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เธออยากดื่มคาปูชิโน่ใช่ไหม อ๋อ ใช่แล้วล่ะทุกคน อยากดื่มคาปูชิโน่มากใช่ไหมงั้นก็ นี่เลย นี่แน่ นี่แน่ เอาไป โอ้โห กาแฟเข้มข้นจัง นี่มันอะไรกันเหมือนไปหมด ระวังอย่าดื่มกาแฟมากเกินไป อ๋อ น่ารักจังเลย ดูสิ สุดยอด ฉันก็มีม้าโพนี่เหมือนกัน และมันเป็นช็อกโกแลต มาลองกันเลย ดูเหมือนม้าโพนี่จะมีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในด้วยอะ ลูกกวาดมากมาย ต้องเทออกมา โห เพียบเลย ใช่แล้วใช่แล้ว ต้องเอาออกมาให้หมด อืม เยอะแยะแค่ไหนกันเนี่ย แต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการกับม้าโพนี่ก่อน อืม นี่คือม้าโพนี่ที่อร่อยที่สุดในโลกเลย อืม หวานและก็อร่อย อ๋อ น่ารักจัง เอามาให้ฉันกอดบ้าง เฮ้ย นุ่มนิ่ม ช่วยด้วยสัตว์ประหลาด อะไรกันมันออกจะน่ารัก วิเวียนกลัวอะไรเนี่ย อย่าแตะต้องของคนอื่นสิ เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ ฉันคิดไปเองเหรอ หรือว่าฝัน ไม่สิมันเกิดขึ้นจริงๆแน่ เธอพูดถูก เธอไม่ได้คิดไปเอง มันคือสัตว์ประหลาดฮะ สมน้ำหน้า ฉันจะทำให้ม้าของเธอขาดกระจุยไปเลย อย่านะ เฮ้อทำไมทำแบบนี้มันขาดแล้ว ฉันเสียใจ ฉันเศร้า โอ้ยอึดอัดจังเลย เมลิซ่าดูสิ หัวมันยังอยู่ดีนะ ตรงไหนกันนะ อย่าร้องไห้ขอร้องล่ะ ฉันเสียใจ ทีนี้ก็ถึงเวลาเล่นเกมกันแล้ว ดูสิเรามีจอยสติ๊กด้วย ของเธอน่ะเล่นไม่ได้หรอก แต่ของฉันน่ะเป็นของจริง เห็นมากกดปุ่มได้ด้วย ดีจังงั้นก็มาเล่นเกมกันเลย ฉันจะเล่นเป็นตัวเอง เก็บลูกกวาดแล้วก็กิน ฉันเล่นเกมเก่งมาก โอ้ ได้กินของอร่อยเยอะเลยอะ โอ้โห น่าสนุกอะ น่ากินจัง ฉันก็อยากเข้าไปเล่น เอามานะมันเป็นของฉัน เอาคืนมา ก็ได้ ฉันจะเล่นของตัวเอง มันใช้ไม่ได้อะ นี่มันไม่ใช่ของจริง มันคือช็อกโกแลตโห นี่สิโชคดี อืม กลิ่นหอมจัง อร่อยจังเลย ไส้มันดีงามมาก นี่ขอกินบ้างได้ไหมอะ ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ก็เธอไม่ยอมแบ่งฉันก่อน ฉันจะกินให้หมดเลย อืม สุดยอด ดีจัง เป็นไงอิจฉาปะ ไม่สักหน่อย เอาเถอะงั้นฉันจะเล่นเกม เป็นไงล่ะ ไม่มีทาง ฉันชนะแน่ มาเลยมาเลย ฮะหยุดเล่นไม่ได้แล้ว ฉันชนะแล้ว สุดยอด ดีใจจังเลยฮะ อ๋อ นั่นอะไรอะ นี่คือรางวัลที่ฉันชนะ เย้ ดูสิขนมมากมาย เหมือนในเกมเลย โอ้ยน่ากินจัง ขนมก็เยอะ เธอคงกินไม่หมดหรอกใช่ไหม ขอสักชิ้นสิ ว้าว โคคาโคล่าของโปรดเลยอะ และก็ของฉันด้วย งั้นฉันจะเริ่มก่อน และอย่างนะของฉันเป็นช็อกโกแลต อืม อร่อยจัง ช็อกโกแลตหวานหวาน แล้วข้างในมีอะไรอะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ข้างในมีช็อกโกแลตเยิ้มๆกับมอลทิเซอร์ส บ้าไปแล้วลูกกวาดช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน อืม นี่มันดีจริงๆ งั้นฉันจะกินให้หมดเลย นี่แหละการรวมตัวกันของช็อกโกแลต หยุดกินไม่ได้จริงๆอะ อร่อยจัง ใช่แล้ว สุดยอดเลย อืม ยำยำยำ เอาล่ะชิ้นสุดท้ายแล้ว
Ew.
อีงั้นก็ถึงตาฉัน อ๋อ ของอร่อย แต่ฉันมีอุปกรณ์พิเศษด้วยนะ แว่นตาที่เป็นหลอด เสียบหลอดลงไป ดูดดูดดูดเข้าไปเลย อืม น้ำมาแล้ว อร่อยแล้วก็สนุกด้วย ฉันหิวน้ำจังอะขอดูดบ้างดิ แต่ฉันมีหลอดของฉันนะ แน่นอน จัดการเลย ว้าว คาดไม่ถึงเลยเพื่อนอ้านี่มันอะไรกันเนี่ย น้ำพุ่ง เป็นไงล่ะ เซอร์ไพรส์ แย่ที่สุดเลยฉันโมโห โอ้ ฉันมีบางอย่างจะให้เธอแล้ว งั้นก็เตรียมตัวไว้เลย เอานี่ไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมน้ำพุ่งแบบนี้ช่วยด้วย เธอทำแบบนี้ทำไมอะมันเลอะเทอะหมดเลย ให้ตายเถอะแย่ที่สุด
Ew.
เอ่อ อะไรกัน เลมอนเหรอ ดูเหมือนจะใช่อะ แล้วต้องทำยังไง งั้นก็มากินพร้อมกันนะ โอ้โห เปรี้ยวจังเลย บ้าไปแล้วมันเป็นของจริง เปรี้ยวเป็นบ้า โอ้ไม่นะตาฉัน แสบตามองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยเปรี้ยว ฮ่าช่วยด้วย เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะ บาย